สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูเนยกับครูเบลนะคะ จะมาฝึกพัฒนานิสัยบัณฑิตนักปราชญ์ให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะฝึกทั้งหมด 2 บทด้วยกันก็คือบทที่ 3 ค่ะ ชื่อบทอะไรคะครูเบล
การแสดงความเคารพปฏิสันถารครูค่ะ
และบทที่ 6 ก็คือคุณครูสอนเองนะคะ ก็คือในเรื่องของการนั่งสมาธินะคะ นักเรียนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกันไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราเริ่มบทที่ 3 ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเรียนกับครูเบลเลยค่ะ เชิญครูเบลค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับบทฝึกที่3นะคะนักเรียนก็คือการแสดงความเคารพปฏิสันถารครูนะคะก็จะมีวัตถุประสงค์ทั้งหมด2ข้อด้วยกันนะคะข้อที่1ก็คือพัฒนาการคิดผ่านการแสดงความเคารพปฏิสันถารครูและก็ข้อที่2ก็คือการสำนึกพระคุณของครูนะคะ กระบวนการคิดนะคะนักเรียนเราต้องมีการกระบวนการคิดก่อนคือเราจะต้องเข้าใจให้ถูกแล้วก็ คิดให้รอบคอบก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัตินะคะก็จะประกอบไปด้วย 1 สติ ถ้าเกิดคนเราไม่มีสติจะเป็นยังไงคะ
ไม่ประสบความ
ไม่ประสบความสำเร็จหรือเวลาเราขับมอเตอร์ไซค์ไป สติเราล่องลอยเลยชีวิตเราจะเป็นยังไงคะ
ประมาท
ประมาทนะคะสตินี้นะคะก็จะประกอบไปด้วย2รู้คือ1รู้ใจ เราจะต้องรู้ว่าสติเนี่ยอยู่กับตัวเราแล้ว และ2ก็คือรู้ตัว รู้ตัวก็คือว่าการมีสัมปชัญญะรู้ว่าขณะนี้นะคะเรากำลังเรียนกันในบทฝึกที่3เรื่องการแสดงความเคารพปฏิสันถารครู ต่อมาเมื่อเรามีสติแล้วเราก็ต้องรู้จักการสังเกตการสังเกตนั้นเราจะใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะ1ก็คือตา ตามีเอาไว้ทำอะไรคะเด็กๆมองว่าสิ่งที่เราพบเห็นเนี่ยคืออะไร
มอง
2หูหูมีไว้ทำอะไรเอ่ย
ฟัง
ฟังว่าเสียงที่เราได้ยินเนี่ยคือเสียงอะไรหรือเสียงใครนะคะต่อมา 3จมูกมีไว้ทำอะไร
รับกลิ่น
รับกลิ่นว่ากลิ่นที่เราได้มาเนี่ยเป็นกลิ่นหอมหรือว่ากลิ่นเหม็น สุดท้ายกายก็คือผิวหนังของเรา มีไว้ทำอะไรคะสัมผัสเช่นถ้าอากาศร้อนกายเราก็จะบอกว่าเป็นยังไงเอ่ย
ร้อน
ถ้าอากาศเย็นกายเราก็จะบอกว่า
เย็น
เย็นนะคะต่อมา ระลึกรู้จำก็คือการนำหลักธรรมไปใช้สำหรับหลักธรรมในบทนี้ก็จะเป็นทิศ6นะคะก็คือ การที่ศิษย์มีหน้าที่ต่อครู เพราะคุณครูเนี่ยมีหน้าที่ให้ความรู้ แล้วก็ถ่ายทอดวิชาให้แก่ศิษย์ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณและก็ทั้งโทษ คุณเนี่ยตามความเข้าใจของนักเรียนเนี่ยคุณคืออะไรเอ่ยคุณ
ความดี
แล้วโทษก็คือ
ความชั่ว
ถูกต้องค่ะเด็กๆ ต่อมา หลักธรรมวิชาอีกก็คือมงคลชีวิตก็คือการมีความเคารพต่อคุณครูถูกไหมคะศิษย์เนี่ยต้องเคารพครูเพราะถ้าศิษย์ไม่เคารพครูเป็นยังไงเอ่ย
ไม่ประสบความ
ไม่ประสบชีวิตเจริญไหมคะ
ไม่เจริญ
ไม่เจริญต่อมาขั้นสุดท้ายก็คือ คิดพิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจก็คือ การที่เราจะตัดสินใจเราได้หนึ่งเราต้องมีข้อมูล และต้องวิเคราะห์ว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อเท็จจริงใช่หรือไม่ พร้อมทั้งนำหลักธรรมเข้ามา เพื่อไม่ให้เกิดความลำเอียง แล้วก็ต้องคิดให้ดีว่าสิ่งนี้ ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์เข้าใจไหมคะนักเรียน
เข้าใจ
สำหรับวันนี้นักเรียนพร้อมที่จะรับการฝึกหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ เริ่มได้ค่ะ
เพื่อนๆทั้งหมดเตรียมทำความเคารพปฏิสันถารครูค่ะ ใจ เก้าอี้ หลัง มือ เท้า เพื่อนๆทั้งหมดลุกขึ้นยืนต้อนรับครูค่ะ นิ่ง โน้ม ลุก นิ่ง พนมมือ เพื่อนๆทั้งหมดทำความเคารพคุณครูค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูเคารพคุณครูค่ะ เพราะคุณครูให้ความรู้และนิสัยดีแก่หนู หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกๆคน วันนี้นะคะนักเรียนเนี่ย ทำความเคารพได้พร้อมเพรียงกันดีมากครูขอชื่นชมนักเรียนมากนั่งลงได้ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะคุณครู นิ่ง ย่อ นั่ง นิ่ง หนูขออนุญาตกลับไปนั่งที่ค่ะ
ขอบใจมากนะคะที่วันนี้มาเป็นผู้นำในการแสดงความเคารพปฏิสันถารครูกับที่ได้ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะคุณครู
สำหรับบทฝึกที่ 3 นี้นะคะ การแสดงความเคารพปฏิสันถารครูก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ นักเรียนทุกคนก็สามารถปฏิบัติได้พร้อมเพรียงกัน และก็ปฏิบัติได้ดีมาก ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนกันในบทฝึกที่ 6 ก็คือการนั่งสมาธินะคะ เราก็จะมาเรียนกับครูเนยกันเลยนะคะ เด็กๆ
ค่ะ นักเรียนคะต่อไปเป็นบทฝึกที่ 6 ก็คือการนั่งสมาธินะคะ การนั่งสมาธิเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนากระบวนการคิดและการปฏิบัติผ่านการนั่งสมาธินะคะ และ ในข้อที่ 2 วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 ก็คือ เป็นการพัฒนานิสัย การรักในการนั่งสมาธินั่นเองนะคะ การนั่งสมาธิเนี่ยก็จะมีกระบวนการคิดนะคะ กระบวนการคิดคืออะไรคะ คือเข้าใจให้ถูกใช่ไหมคะ คิดรอบคอบก่อนปฏิบัตินะคะ อันนี้คือกระบวนการคิด และกระบวนการคิดเนี่ยก็จะมีเป็นขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือเราต้องมี
สติ
สตินะคะ เราต้องมีสติ ถ้านักเรียนมีสติเหมือนที่ครูเบลบอก เราก็จะเกิดความไม่
ประมาท
ประมาทเมื่อไม่ประมาทแล้ว ชีวิตเราจะเป็นยังไงคะ บันทิตา
ประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะ เก่งมากค่ะ เมื่อเราไม่ประมาทชีวิตเราก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ สมาธิเนี่ย นอกจากมีสติแล้ว เราต้องรู้จักการ สัง
สังเก
เก
ต
ตนะคะ การสังเกตผ่านอะไรบ้างคะ ใครทราบบ้าง เราสังเกตผ่านอะไรบ้างคะ
ตา
ตา
หู
หู
จมู
จมูก
ก กาย
กาย ตาใช่ไหมคะ มองดูซิว่ารอบๆเนี่ย เป็นยังไง สะอาดไหม สกปรกหรือเปล่า ปลอดภัยหรือเปล่า มีสัตว์มีพิษอยู่บริเวณนี้ไหมที่เราจะนั่งสมาธิ ใช่ไหมคะ หูฟังบรรยากาศรอบๆสิคะ สิ่งแวดล้อมรอบๆ สามารถสร้างสมาธิให้เราได้ไหม หรือมีเสียงรบกวนที่จะรบกวนการทำสมาธิของเรา จมูกดมกลิ่น ใช่ไหมคะ ดมกลิ่นว่ากลิ่นหอม หรือกลิ่นเหม็น รบกวนการทำสมาธิไหม หรือเป็นอันตรายหรือเปล่า ใช่ไหมคะ และสุดท้ายคือกาย ใช่ไหมคะ สัมผัสบริเวณที่เรานั่งสมาธิ นะคะ เมื่อเราสังเกตแล้ว เราก็ต้องมารู้จักวิธีการระลึกรู้จำ การระลึกรู้จำเนี่ยนักเรียน มันก็มีหลักสองหลัก คือหลักธรรมกับหลักวิชาการ ระลึกในหลักธรรม หลักธรรมที่เกี่ยวกับการนั่งสมาธิเนี่ย ก็คือหลักไตรสิกขา ใครตอบครูได้บ้างว่าไตรสิกขาประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ศีล
ศีลเก่งมากค่ะ
สมาธิ
สมาธิและสุดท้ายคือ
ปัญญา
ปัญญานะคะ ศีล สมาธิ ปัญญา อันนี้คือระลึกรู้หลักธรรมที่หนึ่ง หลักธรรมที่สองคือมงคลชีวิตนะคะ มงคลชีวิตคือการเคารพในการทำสมาธิ เคารพว่าการทำสมาธิเนี่ยมีคุณค่ามหาศาลเลยนะคะ ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา ถ้าเรามีสมาธิ สติก็จะมาปัญญาก็จะเกิด ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ หลักวิชาการระลึกรู้หลักวิชาการก็คือ หลักการนั่งสมาธิ วิธีการนั่งสมาธิ นั่งสมาธิอย่างไรให้เกิดสมาธินะคะ อันนี้คือหลักวิชาการ สุดท้ายค่ะนักเรียน กระบวนการข้อสุดท้ายในการนั่งสมาธิก็คือ การคิดพิจารณาตัดสินใจ ตอนนี้นักเรียนลองตัดสินใจดูซิว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นในการนั่งสมาธิ นักเรียนลองคิดสิคะว่าการนั่งสมาธิสำคัญหรือไม่สำคัญ
สำคัญ
สำคัญใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรต้องมีสมาธิ ถ้านักเรียนหั่นผักอยู่แล้วนักเรียนไม่มีสมาธิ เป็นยังไงคะลูก
โดนนิ้ว
โดนนิ้วมีดบาดมือใช่ไหมคะทำให้เกิดบาดแผลเนี่ยแปลว่าประมาทและเกิดความประมาทแล้วนะคะ แล้วเราจะทำหรือไม่ทำสมาธิอีก
ทำค่ะ
ทำสมาธิ ตอนนี้นักเรียนเต็มใจหรือไม่เต็มใจที่จะฝึกไปกับครูคะ
เต็มใจค่ะ
ถ้าเราเต็มใจเราเริ่มฝึกสมาธิกันเลยไหมคะ
เริ่ม
เริ่มเลยนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะอธิบายก่อนการปฏิบัติเนี่ย ในเรื่องของการปฏิบัติการนั่งสมาธิเนี่ย อันดับแรกเนี่ย นักเรียนต้องรู้ก่อนการนั่งสมาธิเนี่ย นั่งที่พื้นก็ได้ นั่งบนเก้าอี้ก็ได้ ถ้านักเรียนนั่งที่พื้นนักเรียนต้องนั่งในท่านั่งสมาธิใช่ไหมคะ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย แต่ตอนนี้นักเรียนนั่งบนเก้าอี้ เราก็ใช้แค่มือและใจของเราเท่านั้นนะคะ อันดับแรกก่อนที่เราจะนั่งสมาธิ ครูขอให้นักเรียนท่องนะโมสามจบก่อนค่ะ นักเรียนทั้งหมดพนมมือค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนักเรียนค่อยๆลดมือลงวางที่ตักของนักเรียนมื ขวาทับมือซ้าย ค่อยๆหลับตาลงช้าๆค่ะ ให้นักเรียนสูดลมหายใจเข้าออกช้าๆนะคะ สุดลมหายใจของเรา อยู่ที่ท้องนะคะ นักเรียนเคยได้ยินไหมคะ สุดลมหายใจนะคะ สุดลมหายใจบางคนคิดว่าอยู่ที่หัวใจ ไม่ใช่นะคะ สุดลมหายใจเนี่ยอยู่ที่ท้อง ให้นักเรียนนึกภาพดวงจันทร์สีเหลืองสว่างไสวเนี่ยอยู่ที่กลางท้องของเรานะคะ ค่อยๆสูดลมหายใจเข้าออกนึกถึงดวงจันทร์สีเหลืองสว่างไสวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าคุณครูจะบอกให้นักเรียน ปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไปนะคะ ครั้งได้เวลาสมควรแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนแผ่เมตตาพร้อมกันค่ะ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
เมื่อนักเรียนแผ่เมตตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอให้นักเรี ลืมตาขึ้นช้าๆค่ะ อยู่ในท่านิ่งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บทฝึกที่ 6 นักเรียนปฏิบัติได้ดีมากนะคะ ปฏิบัติได้ดีมาก ขอให้นักเรียนนำไปฝึกใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งบทฝึกที่ 3 ในเรื่องของการเคารพปฏิสันถารครู และบทฝึกที่ 6 ในการทำสมาธินะคะ ขอให้นักเรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองสำหรับวันนี้นะคะ ก็ครูขอจบการ ฝึกพัฒนานิสัยบัณฑิตนักปราชญ์แก่นักเรียนเพียงเท่านี้ ธรรมะสวัสดีค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณครู